อ่ะวันนี้มาวิเคราะห์ อ่า มวยวันแชมเปี้ยนชิพ ให้ฟัง สักสี่คู่เอาสี่คู่เน้นๆสี่คู่พอ ครับผม คู่อ่าวันแชมเปี้ยนชิพที่จะ เกิดขึ้นในวันที่ศุกร์ที่ยี่สิบสี่ มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจะถึงนะครับผมมีคู่ใหญ่ก็ ซูเปอร์บอลชิงแชมป์กับตะวันฉาย คู่สองก็ นาบิลกับนิโค คู่สามก็เสกสรร กับเขาเรียกอะไร ซอริอุข้อคู่สี่สุริยันเล็ก พอยยิ่งกับทานซิน ครับผม อ่านี่จะมาวิเคราะห์ให้ฟังเอาเป็นแค่แนวทางนะครับผม คู่แรกเลยคู่เอก ผมมั่นใจว่า ตะวันฉายจะ ชนะเหมือนเดิมครับผมรูปแบบเดิมอ่ะ ก็คือหนึ่งสองสามอาจจะสูสี แต่สี่ห้าอาจจะ หมดเหมือนเดิม ครับผมไม่น่าจะรอดนะ ซูเปอร์บอลเนี่ยไม่น่าจะรอด สี่ห้านี่อาจจะไม่รอดเหมือนเดิมหนึ่งสองสามสูสีนะแต่สี่ห้าก็ล่อเป้าเหมือนเดิมครับผมคิดงั้น อ่ะคู่นี้ฟันธงไปตะวันฉาย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะชนะ ประตูแพ้น้อยมากครับผมน้อยมากจริงๆ เหมือนที่เซียนเขาให้ราคามาเนี่ย ห้าสองสามหนึ่งอะไรเนี่ยว่าไปตามนั้นนะครับผม คู่สองนาบิงกับนิโค คู่นี้น่าสนใจมาก แต่สำหรับผมผมดูยังไงว่า นิโคไม่ใช่คู่ต่อสู้ของนาบิลครับผมมองตรงนะ ที่นิโคชนะชนะมาก็คือชนะ เขาได้เพราะตัวใหญ่ ใหญ่กว่าเขาเหลือเกิน ใหญ่กว่าเสมาเพชรที่บ้านเลย ใหญ่กว่าน้องโอนี่ เท่ากับบุเท่าบ้านนะครับผมใหญ่กว่าตัวที่เขาต่อยมาทุกตัว คือใหญ่ใหญ่มากมันก็เลยชนะไม่ยาก ครับผม ส่วนนาบิลเจอมาไม่ใช่ของเล่นๆนะ เจอของหนักมาทั้งนั้น กุหลาบดำ ก็เรียบร้อย เห็นไหม เสมาเพชรก็ไม่รอด อ่า อะไรนะผมลืมแล้ว เมืองไทยก็ไม่รอด นะ เจอนี่เจอแต่เบอร์ใหญ่แล้วของแท้ฟิลิเป้โลโบว่าแน่ๆยังไม่รอดเลย อ่าฟิลิเป้นี่ต่อยแฮกจนแฮกแทบแทบ แทบแทบไม่อยากจะลุกขึ้นยืนนะ แต่ยังไม่รอดเลยครับผม เข้าไม่ติดด้วยฝีมือไม่ถึงซอริอูว่าจนทนถึงจนทน หมัดแม่นหมัดคมก็ยังไม่รอดเลยครับผม เพราะอะไร เพราะว่า นาบิล เป็นมวยไม่ใช่มวยแบบ สูงยาวอย่างเดียว เขามีฝีมือ แล้วผมมั่นใจในพลังหมัดของเขา คุณรู้ไหม นาบิลไม่ได้มีดีแค่เข่านะครับ เข่ามันก็แค่ธรรมดาแค่ความสูงได้เปรียบ แต่ว่าหมัดเนี่ย หมัด หมัดกดนะครับ เป็นแรงโน้มถ่วงของธรรมชาตินะครับผม อย่าลืมนะ นี่แหละข้อได้เปรียบของนาบิล โอเค จำไว้ แล้วก็ ก็ฟันธงเลย นาบิล มาวินร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วอีกคนนึงก็สุริยันเล็กพอยิ่งกับทานซิน ผมบอกตรงสุริยันเล็กไม่น่าจะผ่านทานซินได้ เพราะทานซินนี่ เล่นทาเครุยังไม่รอดเลย ใช่ไหมถูกไหม แล้วคู่สุดท้ายเสกสรรกับรอดิอู ผมก็มั่นใจว่าพี่เสกของเราน่าจะมานะ แต่ก็ไม่ได้ให้ความมั่นใจขนาดนั้น แต่ถ้าตอนนี้อูถ้าเกิดสภาพที่ว่าหมายความว่ารถตกคงตกเขา ถ้าเกิดเขาไม่เกิดอุบัติเหตุอะไรนะ ผมก็ ห้าสิบห้าสิบเลย แต่ตอนนี้ผมก็เลยคิดว่าเกิดอุบัติเหตุรักษาตัวน่าจะไม่ทัน ก็เลยฟันธงว่า เสกสรรน่าจะดีกว่าครับผม อ่ะ คลิปนี้ก็มาวิเคราะห์ให้กันแค่นี้สี่ตัว หนึ่งตะวันฉายมาแน่ สอง นาบิลมาชัวร์ สาม สุริยันเล็กไม่น่ารอด แพ้ทานสินแน่ๆ สี่ เสกสรร น่าจะมาครับผม สวัสดี